ของแพงอาจจะดี
ไม่ได้มีดีเสมอไปแต่ของถูกไม่มีดี
ไม่ได้มีดีเสมอไปแต่ของถูกเนี่ยไม่มีดีนะ PRP Platelet Rich Plasma ไม่ใช่ Stem Cell
พลาสมาแปลตามตัวเลย ไม่มีคำว่าเซลล์เลย
นะเวลา search คำว่า PRP ปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
ขึ้นมาเลยครับ เยอะมากเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อือฮึ
บาท แปดร้อย บาทคือมันก็เอาเลือดเราทำไมราคาการฉีด
อืม
PRP แต่ละที่มันต่างกันขนาดนี้สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราสองคนนะครับ ก็มาอยู่กับรายการหมอผมชอบหาเรื่องนะครับถามคุณหมอดนัยถ้าคนคนนั้นเริ่มมีปัญหา
ครับ
แต่ผมก็ยังไม่บาง อายุก็ยังไม่เยอะ และอาจจะคิดว่าตัวเองไม่อยากจะปลูกผม มันมีวิธีหรือกระบวนการไหนไหมครับ ที่อยากจะทำให้ผมมันแข็งแรงร่วงน้อยลงนะครับ หรือผู้หญิงเนี่ยครับเวลาสระผมเนาะผมร่วงเยอะมากเลย
ครับ อือฮึ
แล้วจะมาบ่นเลยว่าคุณหมอครับโอ้โหร่วงเกินร้อยเส้นเกินห้าสิบเส้นอีก
ครับ อือฮึ
มันมีวิธีการไหนที่ไม่ต้องปลูกผมไหมครับ แต่ทำให้ผมมันแข็งแรงขึ้นมาได้
คราวนี้เราก็กระโดดไปการรักษาอื่นบ้างนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราพูดถึงในเรื่องของการใช้เซลล์ต้นกำเนิดของ
ครับผม
ReCell ต่างๆไปแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าในคนที่เริ่มมีปัญหาน้อยๆ อยากจะควบคุมเรื่องผมร่วงแล้วให้เส้นผมมันแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งมันจะมีการรักษาอยู่อย่างหนึ่งครับที่เป็นที่ใช้ในการดูแลเส้นผมบ่อยและมีประสิทธิภาพรวมถึงมีข้อมูลการศึกษาวิจัยเยอะที่สุดเลยนั่นก็คือการฉีดด้วย
อืม
Platelet Rich Plasma หรือน้ำเลือด PRP นั่นเองครับผม
อื มต้องบอกก่อนนะครับว่า PRP หลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันคือสเต็มเซลล์หรือเปล่า
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้คือไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
PRP Platelet Rich Plasma ไม่ใช่
พลาสมาแปลตามตัวเลย
Stem Cell
ไม่มีคำว่าเซลล์เลย <laughs> ไม่มีสเต็มเซลล์เลย
นะครับไม่ใช่เซลล์ต้นกำเนิดเพราะว่าเห็นหลายที่มากๆดีกว่านะครับ
บอกว่าสเต็มเซลล์จากเลือดที่ได้ยินบ่อยมากเลยครับเวลาคนไข้มาเล่าให้ฟัง
สเต็มเซลล์จะ ใช่แล้วแบบเจาะเลือดไปแล้วก็ ยี่สิบ นาทีเอามาฉีด ซึ่งถ้าจะสกัดสเต็มเซลล์จากเลือดมันไม่ใช่ ยี่สิบ นาที
อ่าใช่แน่นอน
มันจะเป็นกระบวนการอื่นๆนะครับ
แล้วต้องต้องดูดเลือดเป็นถุงอ่ะ
ใช่และมันช่วยเรื่อง
ถูกต้องครับ มันจะช่วยเรื่องผมร่วงให้หลุดร่วงน้อยลงเส้นผมตัวเล็กๆกลับมาตัวหนาแข็งแรงให้มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้คืออยากจะถามคำนี้มาก เพราะว่าผมเนี่ยเวลา
ครับ
search คำว่า PRP ปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
ขึ้นมาเลยครับ เยอะมากเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อือฮึ
บาท แปดร้อย บาท
อืม
บางคลินิก สองหมื่นห้าพัน บาท สามหมื่นห้าพัน บาท คุณหมอคือมันก็เอาเลือดเรา ทำไมราคาการฉีด PRP แต่ละที่มันต่างกันขนาดนี้ จากหลักร้อยเป็นหลักหลายๆหมื่น
หลักๆเลยอุปกรณ์ครับเพราะว่าในการที่เราจะดูดเลือดคนไข้ออกมาแล้วเตรียม
อืม
PRP นั้นไม่ใช่ว่าเราเอามาตั้งไว้เฉยๆให้เลือดมันตกตะกอนมันจะต้องมีการใส่หลอดเก็บเลือดเป็นหลอดเก็บเลือดทั่วๆไปไหมที่เราใช้ตรวจเลือดทั่วไปในโรงพยาบาลหรือจะเป็นหลอดเก็บเลือดที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการเตรียม
อืม อืม
PRP โดยเฉพาะนะครับรวมถึงอุปกรณ์ในการปั่นแยกอีกมันก็จะมีเครื่องปั่นแยกในหลายๆเกรด
เออ อ๋อ
สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นตัวที่ทำให้ค่าใช้จ่ายของแต่ละที่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันตามเทคโนโลยีเพื่อให้ได้ PRP ที่ดูดีมีประสิทธิภาพในการรักษามากที่สุดนั่นเองครับ
อ่าก็สรุปง่ายๆครับว่า PRP ที่มันต่างกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเราต้องดูว่าเราเอาออกมาเนี่ยยังไงบ้าง
ใช่แล้วครับ
เก็บยังไงบ้าง
ใช
แล้วก็คัดแยกหรือว่าสกัดตัว
่
Rich Plasma เนี่ย PRP เนี่ยยังไงบ้างเพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยไอ้ที่เราต้องการมันนะผมพูดง่ายๆครับเป็นวิตามินเป็น
ใช่ครับ อือฮึ
growth factor เป็นสารอาหารแล้วกันนะครับให้มันดีที่สุดเพราะว่าบางทีครับเราเอาทิ้วเก็บเลือดทั่วๆไปมาใช้
อา ครับ อือฮึ
ถามว่าใช้ได้ไหมอาจจะใช้ได้แต่
ใช่ครับ
เวลาสกัดออกมาเนี่ยมันไม่ได้คุณภาพหรือจำนวนที่เราต้องการ
อา ถูกต้อง รวมถึงตอนดึงออกมาอีก
มันอาจจะมีการปนเปื้อนด้วย
อา ถ้าเกิดดึงมาไม่ดีได้เม็ดเลือดแดงติดออกมาด้วยนะ จะกลายเป็นหัวผมร่วงแทนอีก อา เพราะว่าเม็ดเลือดแดงอะฉีดลงไปนะมันสร้างการอักเสบอีก
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนคนเตรียมดูดมาไม่ดี
โอ้ยอันนี้เพิ่งรู้
อ้าว แทนที่จะได้ผมแข็งแรงกลายเป็นผมร่วงแทนเสียงั้น
อ๋อ เพราะว่าเคยเคยมีครับเคยมีคนไข้บอกว่าเนี่ยเคยไปฉีดที่หนึ่งมาเนี่ยฉีดไปสิบครั้งไม่เห็นจะดีขึ้นเลยแถมยังผมร่วงมากขึ้น
อือฮึ ครับ
ก็อาจจะมีสาเหตุจากการที่เตรียม PRP ไม่ดีหรืออุปกรณ์ไม่ดีได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ
เพราะฉะนั้นครับอย่าเพิ่งเห็นแก่ของถูกนะฮะตามคอนเซ็ปต์คือของแพงอาจจะดี
ใช่ ไม่ได้มีดีเสมอไปแต่ของถูกไม่มีดี <laughs> ครับ
ไม่ได้มีดีเสมอไปแต่ของถูกเนี่ย ไม่มีดีนะฮะอันนี้คือยังคงคอนเซ็ปต์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ครับผม
PRP เนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันก็มีมาตรฐานของมัน
ใช่ครับ
และปัจจุบันในเมืองไทยอ่ะมีแค่สองยี่ห้อที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน
อา ใช่ ก็คือมี อย. รับรองนั่นเองครับอาของ
ซึ่งราคาก็ไม่ได้ถูกครับไม่ใช่หลักร้อยแน่น่อนหลักหลายๆพันจนถึงหลายๆหมื่นนะครับ
ใช อาแน่นอน
บางทีเราอาจจะเห็นว่ามันก็คือทิ้วมันก็คือเครื่องเนอะ
เออ มันก็แค่เอาเลือดไปปั่น ๆ เหวี่ยง ๆ หรือเปล่า
ผมเคยเข้าไปดูโรงงานที่เขาผลิตนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์จะบอกว่ากระบวนการผลิตของเขาเนี่ยซับซ้อนมาก
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ใช้คนนะครับเป็นหลักต้องบอกว่าโรงงานที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเนื่องจากมันมี rare earth มีธาตุที่หายากที่ต้องเอาไปเคลือบหลอดข้างในมันไม่ใช่แบบว่าเราเห็นว่าเป็นสุญญากาศขาวๆใสๆใช่ไหมครับแต่ในนั้นเนี่ยมันมีสารเคลือบอยู่มันทำให้มันแพงมาก
อา ครับผม ครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ครับแลบที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ถูกขยายไปที่ฝรั่งเศสไปที่อเมริกาด้วยนะครับแล้วก็เป็นยี่ห้อที่เรียกว่ามีผลงานวิจัยเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องการรักษาผมร่วงซึ่งคุณหมอดนัยจริงๆแล้วก็เป็น
อืม อ๋อ ครับ อืม อืม
เค โอ แอลในการให้ความรู้เกี่ยวกับยี่ห้อนี้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาผมร่วงด้วยการใช้
ครับ อือฮึ
PRP
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับอือฮึ
นะครับถามคุณหมอดนัยดีกว่าว่าเคสไหนที่คุณหมอรักษาตัว
ได้ครับ
PRP แล้วเนี่ยมันเห็นผลแบบ dramatic หรือว่าเห็นผลแบบไม่คิดว่ามันน่าจะเห็นผลแต่มันเห็นผลดีมากๆ
คือจะเป็นเคสที่บางทีอะดูผมบางไปแบบค่อนข้างกว้างแล้ว
อืม
นะครับ แต่คือยังดีตรงที่ว่าไอ้เส้นผมมันยังมีเส้นผมฝอย ๆ เล็ก ๆ เหลืออยู่
อืม
เราลองใช้ PRP รักษาดูก่อนดูไหม แต่คือในใจว่า คือถ้ากว้างขนาดนี้มันจะฟื้นฟูกลับมาได้สักแค่ไหนกัน แต่มันก็มีคนไข้ที่แบบผมดูดกดำเต็ม
อา
กลับมาเต็มหัวเหมือนเดิม นี่คือแบบว่า
อ๋อ
โอ้ ก็ Amazing ใช้ได้เลย
ก็ Amazing นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่า PRP เนี่ยหลักๆคือบำรุงผมกับรักษาผมร่วงเนาะ
ใช่แล้วครับ
ในบางเคสเนี่ยมันก็อาจจะมีผลที่ดีขึ้นเมื่อการใช้คุณภาพ PRP ที่ดีและสิ่งอื่นใดครับเราต้องมีการกระบวนการตรวจสอบ
อา ใช่
before after นอกจากการถ่ายภาพ
ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานหรือว่าหนึ่งเรื่องที่อยากให้ทุกคนนะครับคิดถึงก็คือการตรวจสิ่งที่เราได้ทำไปว่ามันดีมากน้อยขนาดไหนนอกจากสายตาเราเองก็คือเราก็จะมีเครื่องที่ใช้ตรวจวัดมาตรฐานหลังการรักษาของเราใครสนใจนะครับเดี๋ยวเราจะทำ
อือฮึ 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 อือฮึ
อี พี แยกเจ้าเครื่องนี้ออกมาว่า มันตรวจยังไง มันใช้ในการวิจัยยังไงนะครับเราเอามาใช้อะไรบ้าง
ครับ
ในกระบวนการไหนบ้างในระหว่างการปลูกผมของเรา เพราะว่าเครื่องตัวนี้นะครับ
ครับ
มันใช้ เอ ไอ ในการสแกน
อ่าใช่ครับ
แล้วก็มีไม่กี่เครื่องในเมืองไทย จริงๆเราต้องบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกของเมืองไทยที่เราใช้ เดี๋ยวเรามาดูกันใน อี พี ถัดๆไปครับว่ามันเป็นยังไงรักษายังไงได้บ้างนะครับ
ครับ